สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาช้อปปิ้งนะคะ ซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ ส้มตำอาหารอีสานที่ข้างคลองสมถวิลนะคะ มหาสารคามนะคะ ค่ะ นี่มามาดูเขาย่างร้อนเลยนะคะ ตัวเท่าไหร่คะไก่ย่าง
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะ เออก็ เอาสองตัวนะคะ ย่างให้สุกย่างให้ สุกๆได้ไหม
ได้
ค่ะย่างให้สุกๆนะคะ เดี๋ยวส้มตำครกเท่าไหร่
สามยี่ห้า
ยี่ห้าเดี๋ยวไปซื้อส้มตำด้วย ทุกคน ไก่ย่างนะสิน่าอร่อยไหมนี่ เอ้ย อู้ตกใจ ไก่ย่างวิเชียรบุรี ขายที่มหาสารคาม โอ้ตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งส้มตำเนาะ เรากลับบ้านไปกินบ้านเนาะ เอาส้มตำสองครกนะคะ เอาเผ็ดไหม เออเอาปานกลาง <laughs> ขายดีดีนะร้านเนี่ย เคยมากินครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมาก คุณผู้ชมนี่บรรยากาศนะคะ ข้างคลองสมทวินนะคะจะลืมมาอุดหนุนนะคะ ไก่ย่างก็อร่อย ส้มตำก็อร่อยนี่ นี่คลองสมทวินนะคะ
ใส่เข้า
จ้ะ อืม
สับเลยไหมครับ
สับสับค่ะ สับอันนี้คือ
สับครึ่ง
ครึ่งครึ่งเออครึ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไป โอเค เอาเอาเอาแยกกัน สับแค่นั้นแหละ อันนั้นอีกห่อหนึ่ง ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะเหมือนกัน ก็ไปฝากเขา
อันนี้สับปกติ
ไม่ไม่สับเหมือนกัน
สับเหมือนกัน
ค่ะ
ซอก แยกเหมือนกัน
ค่ะ แยก ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะทุกคน นู่นแม่ค้าตำส้มตำ
เอาไก่
ครกเบ้อเร่อเลย
แล้วก็ตำลาว
ตำลาว
แล้วก็เอา แล้วก็ข้าวเหนียวห่อ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ทานที่ร้านนะคะ
ครับ
เราเผ็ด นิดนึง
ค่ะอ๋อ
ไก่ครึ่งตัว
ไม่มี
เปิดทุกวันไหมคะ เปิดทุกวันเปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันครับ
กี่โมงล่ะ
เปิด สองสองโมงถึงบ่ายสาม
เออ ถึงบ่ายสามใช่ไหม ถ้าค่ำกว่านั้นก็ไม่มี อ๋อจะได้มาวันวันมาแบบช่วงรู้สึกว่า
แล้วแต่วัน บางวันก็หมดเร็วกว่า
เอออาจจะใช่ไหมเพราะผ่านมา เอ๊ะทำไมร้านปิดว่าไง
บ่าย ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมงฮะ โอเค
ประมาณบ่ายสอง
ค่ะ ก็ เริ่มเช้าเนาะ
ค่ะ
อืม มันต้อง เปิดขายหมดแล้วก็กลับบ้าน
ได้ไหม ของเราไม่อย่างแน่อ้วน
อืม
อะไร
โอ้ยบอกเอ้ยคือไงก็ต้องโคกิน ได้
ปลาวงก็มีนะทุกคน นี่เขาลองตำ
ไก่ครึ่งตัว
คนนั่นคนนี้คนนี้ให้ได้อ้วนว่าเอาของ
ข้าวเหนียวสาม
นี่ตำให้เราใช่ไหม
นั่น
แม่ค้าขายดีดีลูก ลูกค้าหลายๆคุณผู้ชมค่ะลูกค้าประจำเพิ่นก็มี
ร้าน
ลูกค้า
ร้าน
ขาไม่ประจำก็เยอะ
ร้อยสี่สิบห้าครึ่งตัว
ขายดีเคยมากินแล้วอร่อย อันนี้กี่บาท สิบบาทนะ ผัดหมี่ทุกคน สิบบาท
กับข้าว
ใส่มะกอกด้วย ใส่มะกอกด้วย
อ๋อ
ค่าค่าไก่กับไก่ยี่สิบบาท
อ๋อ
เออลืมค่ะเนี่ย
อันนี้ครึ่งตัว
โคกละยี่สิบห้าใช่ไหมอันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเนี่ย ราคาส้มตำยี่สิบห้าก็ขายง่ายๆขายแค่นี้เอง ไม่ต้องมีเมนูเยอะแยะมากมายก็ขายไม่ทันแล้ว
โอ้หอดไงวางก็หอดกัน
มะนาวน้ำเยอะ
เออแก่แบบก็ที่ ร้านมาแก่
ค่าเท่าไหร่ช่าง ข้าวเหนียวนะ
เดี๋ยวต้องทำเครื่องเครื่องตำแล้วมั้งเนาะจะได้ไม่ปวดแขน <laughs> ตำเยอะๆนานๆนี่แบบปวดแขนได้ ชิมชิมชิม ใส่ใส่เค็มอีกนิดนึงใส่ปลาร้านิดนึง
ปลาร้านิดนึง มะนาวอีกไหม
น้ำมะนาวด้วย
มะนาวนิดนึงเนาะ
ค่ะ โอเค สับเอาสับเอาย่างก็ไม่ทัน ผู้ชม เอ้ย
ร้อยสี่สิบครับ
เจียว ที่บักม่วงที่บ้านตำบักแตงที่บ้าน นี่เครื่องอะไรเยอะเนี่ย เอาเอาแต่บักกอกได้บ่ขอแหน่จักหน่อยแหน่ จะไปตำบักแตงดอก บ้าน เอาแต่บักกอกอย่างเดียวสักครู่
ตอนแปดร้อยหกสิบบาท
ไปหน่วยไปหยิบหน่วยบักกอกมาจักหน่วยแหน่ตำบักแตงที่บ้าน มันเสียเวลา ขอเด้อบักกอกหน่วยเดียวเด้อ นี่บักนาวหน่วยเดียว เออเออมันก็จะไปตำบัก
เอาหน่วยยังไงครับ
เออหน่วยเลยก็มาเลย
แถมให้
ขอได้เลย
ได้สอง
สองครกนะคะ
สองครกค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะ มีผักให้ไหมผักอ่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามร้อยสิบบาทครับ
ผักยังบอก
ผักไหมไหม ทั้งหมดสามร้อยสิบบาทนะคะ ไก่สองตัวแล้วก็ส้มตำสองถุง ขอบคุณนะคะทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ไก่ย่างวิเชียรบุรี มหาสารคามค่ะ